แกรอแป๊บ แกยืนก่อน มิ้น
ฮะ
แกเห็นเพื่อนถูกรถชน แต่ทำไมแกยังยืนนิ่งถ่ายคลิปอยู่ได้ ทำไมไม่คิดจะเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อย
มิ้นแกแอบถ่ายรูปฉันลงโซเชียลอีกแล้วเหรอ
ใช่ แค่ขำๆป่ะ ทำไมแกต้องทำเป็นโกรธด้วยเนี่ย
มันหลายรอบเลยนะแก แล้วอีกอย่างแกจะทำอะไรมันต้องได้รับอนุญาตจากฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่อยากถ่ายอะไรลงก็ลงแบบนี้
เออ เดี๋ยวเราลบก็ได้ เฮ้ย น่ารำคาญ
รำคาญ
เฮ้ยแกสั่งไปตั้งนานเมื่อไหร่จะมาเนี่ยหิวอ่ะ
จริงแก ไม่รู้หิวมาจากไหนเนาะวันนี้ทั้งๆที่ตอนเช้ากินมาเยอะมาก
นั่นน่ะสิ เฮ้ยแกมาแล้ว
อืมกินแล้วหิวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ รอมิ้นแป๊บรอมิ้นแป๊บ ว้าว กินเลยนะแก
กินกัน
เดี๋ยว ฉันขอถ่ายรูปลง story แป๊บนะ น่ากินจัง
เสร็จแล้วเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันขอถ่ายใหม่ได้ปะ เมื่อกี้ไม่สวย อืม
แก พอแล้วมั้ง แกไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เหนื่อยเรื่อง
ที่วันวันแกทำอะไรก็ต้องอัพลง story เนี่ย
ก็ความสุขฉันปะ
ความสุขแกก็อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนละกัน กินกันแก
เฮ้ยไซโดนรถชน ถ่ายรูปลงโซเชียลดีกว่า
ทราย แกเป็นอะไรมากไหม ลุกขึ้นก่อน ไปไปหาหมอกันนะมึง
ไม่เป็นไรมึงส่งกูกลับบ้านก็พอแล้ว
แกไหวเหรอ
อืม
คุณ คุณลงมาก่อน
โอ๊ยอีชั่ว
ไม่เป็นไรแก เดี๋ยวไปนั่งหน้าบริษัทกันก่อน ไหวนะ
ไหวไหวแก
แกค่อยๆเดิน แก แกรอแป๊บ แกยืนก่อน มิ้น
ฮะ
แกเห็นเพื่อนถูกรถชน แต่ทำไมแกยังยืนนิ่งถ่ายคลิปอยู่ได้ ทำไมไม่คิดจะเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อย นี่จิตใจแกทำด้วยอะไรเนี่ย สมองแกคิดอะไร ฉันไม่เข้าใจแกเลยจริงๆอะ
ก็ช็อตเด็ดแบบนี้จะพลาดถ่ายได้ไง
โอ้โห มิ้น หมดคำพูดกับแกแล้ว ถ้าเหตุการณ์วันนี้ใส่ถูกโจรแทงเลือดท่วมตัว แกก็ยังจะยืนถ่ายคลิปเฉยๆแบบนี้ใช่ไหม
แกช่างมันเถอะอย่าไปคุยกับคนแบบนี้เลยคุยไปก็เหนื่อยเปล่าๆรถมาพอดีเรากลับกันเถอะ
เออ แกไหวนะ
ไว้
แกค่อยๆเดิน
จู
เฮ้ยแก ดีขึ้นยังเนี่ย ไม่มาตั้งอาทิตย์นึง
ดีขึ้นแล้วสิดูสิมาทำงานได้แล้วเนี่ย
ดีละดีละ
เดี๋ยวไปกินอะไรกันดี
อยากกินพิซซ่า
ปะ เฮ้ย
กระเป๋ามาดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะพี่คะช่วย
นี่แก มิ้น
เฮ้ย
หนูด้วยอย่าเพิ่งไปสิ
โอ๊ย นี่แกปล่อยเพื่อนฉันเลยนะเมียฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะ ไปเลย
แกเป็นไรไหม
แก ไหวไหมเป็นไรหรือเปล่า
พวกแก ฉันขอโทษนะ ที่เคยทำไม่ดีใส่พวกแก พวกแกยกโทษให้ฉันหน่อยนะ
โอ๊ยไม่เป็นไรเลยแกไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ใช่ แกไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ฉันเข้าใจแล้ว ที่ฉันเอาแต่อัพลงโซเชียล หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ มันทำให้ฉันเข้าใจโลกจริงๆจะเข้าใจก็ต่อเมื่อมาเจอกับตัวเองเนี่ยแหละ
แกคิดได้ก็ดีแล้ว ฉันกับจูอ่ะให้อภัยแกอยู่แล้วเนาะ
อืม
ฉันขอโทษจริงๆนะ
อืมแต่มิ้น แกเนี่ยชอบอัปเดตเรื่องราวในชีวิตลงโซเชียลอ่ะมันไม่ผิดหรอกนะ ความสุขของใครของมันพวกเราเข้าใจ แต่ทุกๆอย่างอ่ะเราต้องรู้ขอบเขตของมัน เราต้องแยกแยะให้ได้ว่าอะไรสำคัญกว่ากัน โซเชียลอ่ะจะดีหรือแย่อยู่ที่เราใช้ ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์แก่เราดีกว่าเนาะอย่าให้มันกลับมาทำร้ายเราเลย
ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ไหนๆก็เลิกงานละ เราไปหาของอร่อยๆกินกันไหม
รออะไรล่ะ
วันนี้ฉันเลี้ยง
ไปไปกัน